วัดต่อมาคือวัดนี้ค่ะ วัดอนันดา อนันทะ ประมาณนั้นออกเสียงอนันดาหรืออนันทะนะคะ ภาษาพม่า อนันทะ ภาษาเราเรียกคืออนันดานะ ไปพาเข้าไปดูข้างใน ชื่อวัด ชื่อวัดจะอยู่ตรงนั้น วัดอนันดา อนันทะ นี่ค่ะ คือทางเข้านะ ก็จะมีของขายสองฝากฝั่งแบบนี้แหละ ไป เข้าไปดูข้างใน ว้าวมากค่ะทุกคนไป อ๋อ นี่ตรงนี้เขาก็จะมีเอาเงินโยนใส่ตรงนั้นนะ ทำไมทุกคนยังไม่มาแต่ฉันมาแล้ว เราเดินเข้ามาก่อนเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนหยุดทำไม นี่ ว้าว เป็นพระยืนค่ะทุกคน สวยมาก เนี่ยค่ะ
อันนี้ประตูประตูไม้สี่ทิศที่พระเจ้าบุเรงนองสร้างถวาย
นี่เดิมๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ พระเจ้าบุเรงนองสร้างถวาย
อ๋อ อันนี้เหรอ
มีทั้งหมดสี่ทิศครับ
อ๋อประตู
ประตูไม้สักสี่ทิศครับ
ประตูไม้สักสี่ทิศ พระเจ้าบุเรงนองสร้างถวาย
องค์นี้แต่เดิมว่ามีแต่ว่ามีคนร้ายขโมยสมบัติพระก็เลยทำออกมาหมด ก็เลยสร้างใหม่
อ้าว
ก็เลยไม่ได้สัดส่วนไม่งาม ได้หมดทุกสี่ทิศครับ
อ๋อ มี มีคนร้ายขโมย เราก็เลยสร้างใหม่ มีคนร้ายพัง เพื่อที่จะขโมยสมบัติเหรอ
เราจะสังเกตว่าเราพอเข้าวัดนี้เราจะเย็นเลย เพราะว่าก่อนที่สร้างไว้เขาจะคำนวณช่องลมก่อน
เย็นค่ะ
ช่องแสงด้วยนะครับ โดยไม่ต้องเปิดไฟก็จะสว่าง แล้วก็ลมจะพัดเย็นตลอดเวลา ใช่ครับ มีสองชั้นข้างในข้างนอกครับสามารถ และแต่ละช่องก็จะมีภาพมีรูปรูปหินเอามาเผาเป็นพุทธประวัติในช่องเนี้ยอืม
อ๋อ
แต่วันนี้ก็คือที่ผมเคยบอกแล้วคือโดนทาสีขาวทับหมดแล้ว
อ๋อ
เป็นวัดเดียวของการที่พระประธานเป็นพระยืนทั้งสี่ทิศ
อ๋อ เป็นวัด
นั่นเอง
เดียวในพุกามที่มีพระยืนทั้งสี่ทิศ
ด้านขวามือนะครับ เป็นรูปปั้นพระมหากษัตริย์ที่สร้างวัดนี้ครับ
อ๋อ
ที่นั่นเป็นอะไรครับ
ด้านขวามือ
พระเจ้าจันสิตาครับผม
จันสิตา
ที่นั่งที่นั่งพนมมืออยู่เห็นไหมครับ เข้าไปกราบข้างในได้ครับผม
ค่ะ จันสิตา
ใช่ครับ
อ๋อด้านโน้น
ข้างในเนี่ยพระเจ้าจันสิตา
อ๋อด้านในนู้น
ด้านในโน้น
ผู้หญิงเข้าไม่ได้ครับไม่เป็นไร
อ๋อนี่ไง
อันนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ไง จันสิทธา เป็นผู้สร้าง ว้าว โอ้ด้านบนก็จะมีพระ พระธรรมพระพุทธรูปอยู่ด้านบนก็มีนะ
อันนี้ผมเคยอ่านประวัติแต่ว่าจะได้ความความเฉยสมอ มือนี้ครับ พ่อสมอพระเจ้าทรงแบบว่าเป็นให้ฉันได้ก็เป็นยา
สวยมากค่ะ นี่เขาบอกว่าไม่สวยนะ เมื่อก่อนจะสวยกว่านี้ เป็นวัดเดียวค่ะที่มีพระยืนทั้งสี่ด้าน
อ๋อให้สังเกตตรงนั้น
ถ้าพี่ไปเที่ยว mandalay ร้อยเปอร์เซ็นต์พระมีกรอบทุกรูปครับ กรอบตรงเนี้ยที่ว่าวันที่คาดผม เขาเรียกกรอบคือเป็นศิลปะนิยมยุคราชวงศ์คองบองครับ แต่ถ้าผู้การจะไม่มีกรอบแต่องค์เมื่อกี้ที่มีกรอบเพราะว่าเขามาบูรณะใหม่เขาใส่กรอบครับ
วัดนี้การก่อสร้างเขาจะคำนวณก่อนค่ะทุกคน เขาจะทำช่องลมให้ตรงกัน เข้ามาที่นี่จะเย็นมาก จะไม่ร้อนไม่ว่าจะแล้วมาดูตรงนี้ นี่ค่ะ นี่คือช่องลมนะ แล้วดูด้านนี้ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีช่องลมอยู่ด้านในอีก แล้วก็มีด้านบนอีกนะ นี่ค่ะ เป็นช่องลมอยู่ด้านบนอีก เนี่ย เขาจะทำช่องลมให้ตรงกัน หลายช่อง ล้อมรอบเลย รอบเจดีย์เลย จะเย็นสบาย พระองค์นี้จะมีสองหน้านะ หน้ายิ้มแล้วก็หน้าบึ้ง ตอนนี้จะเป็นยิ้ม แต่ถ้าเกิดไปดูใกล้ๆ เขาบอกว่าจะหน้าบึ้งนะ ไปพาไปดูเด้อ
ใช่ใช่ที่มอน
จริงไหม เออจริงด้วยค่ะทุกคน พอมาดูใกล้ๆอย่างเงี้ย หน้าท่านจะบึ้ง จะมีองค์เดียวที่หน้าบึ้ง จริงด้วย ต้องถ่ายมาตั้งแต่ไกลๆ แล้วก็มาดูใกล้ๆตรงเนี้ย หน้าหน้าท่านจะบึ้ง ว้าวมาก เดินเราดูไกลๆ น่าจะยิ้ม แต่ถ้าเกิดมาดูใกล้ๆ จะบึ้ง นี่ค่ะ ซูมดูใกล้ๆ หน้าท่านจะบึ้ง อืม จะมีภาพเขียนฝาผนังอยู่ แต่ไม่ทั้งหมดนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ จะมีเป็นบางจุด บางจุดก็ถูกทาสีทับไปแล้ว วัดที่นี่จริงๆเขามีจิตรกรรมฝาผนังแทบทุกวัดค่ะ แต่ส่วนมากจะถูกทาสีทับ เหมือนตรงนั้นนะคะ เห็นสีปูนนั้นไหม นั่นก็เป็นสีที่ถูกทาทับเหมือนกันค่ะ นี่คือมุมมองด้านนอกของเจดีย์ค่ะ ทุกคน ว้าว ใหญ่มาก ใหญ่มาก ทุกคน น่าเสียดายที่เขาทาสีทับภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง น่าเสียดายมาก ใหญ่มากค่ะ ข้างในเย็นเย็น เห็นไหมคะช่องลม ตรงหน้าต่างตรงที่เราคิดว่าเป็นหน้าต่างเป็นช่องลม ทะลุหากันเลยนะ เนี่ยค่ะ เอาชื่อวัดอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้อีกแล้ว จะพาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ เราจะเห็นเจดีย์อยู่ด้านบน แล้วจะมีเงาเจดีย์อยู่ด้านล่าง ตรงบ่อน้ำนี้ด้วยนะ เนี่ยค่ะ ดูเห็นไหม น่าเสียดายที่น้ำมันน้อย ถ้าเกิดน้ำมันเต็มบ่อจะสวยกว่านี้ แล้วมีสีเขียวๆ หรือว่ามันจะสวยอีกแบบหนึ่งเนาะ เนี่ย นี่ค่ะ แต่ถ้าเกิดเรามองอย่างนี้ก็จะเห็นเป็นทั้งด้านบนและด้านล่างนะ ต้นเนี้ยไปไปตรงไหนก็มีค่ะ ที่พุกาม เขาจะสวยมาก กิ่งก้านของเขาสวยมาก
อืม คือป้าจอบอะป้าจอบแบบพลังงานเหลือล้นป้าจอบป้าจอบป้าจอบ
ค่ะ นี่คนนี้จอบ จอบตัวจริง
ป้าจอบ
<laughs> สวยมาก ต้นไม้ก็สวยค่ะ ต้นไม้เขาแปลกๆอ่ะ ทุกคนดู เนี่ย ต้นอะไรไม่รู้ มา เราจะพามาดูมุมนี้ เขาจะมีไฮไลท์ตรงนั้นตรงนี้ เนี่ยค่ะ สวย ใหญ่มาก เขาจะเป็นศิลปะแบบอินเดียผสมกับพุกามค่ะทุกคน มันก็จะมีหลายยุคหลายสมัย เราก็ไม่รู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์นะ ใครอยากรู้ก็อ่านเอาเองนะ พามาดูภาพสวยๆเฉยๆนะ เราไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ แต่พามาดู ก็จะสวยอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ ศิลปะผสมผสาน ด้านบนจะเป็นเหมือนฝักข้าวโพด นี่คือเป็นศิลปะแบบพุกามนะคะ แล้วก็จะมีแบบทรงระฆังคว่ำ ก็จะเป็นแบบอินเดีย เขาก็บอกว่าตรงนี้ไฮไลท์นะทุกคน เออ ก็สวยดีเหมือนกัน เราอยากจะปิดคลิปตรงนี้ค่ะทุกคน ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ แล้วก็มันสวยนะ เขาทาสีเหลือง หน้าวัดก็จะมีของขายแบบนี้ ธนาคารคือเป็นท่อนๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมีของฝากของที่ระลึกอาหาร
เขาเหมือนเหมือนกัน
เออเหมือนกันโอ้ดูดูธนาคารเป็นท่อนเลย โอ้โห อย่างเยอะมาก เนี่ยมันเหมือนกันค่ะ ธนาคารพร้อมที่ฝนนะคะ โอเคปะ เดี๋ยวเราไปต่อนะ